นี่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  เอ้าไอ้เหี้ย mark ไม่ติด อุ้ยเหี้ยตะไนแม่นจัดอะ
อืม ขึ้นไปเหยียบมันพี่
กดแม่งไอ้สัตว์ อยู่ไหนไอ้เหี้ย เหยียบแม่งเลยไอ้สัตว์
<laughs> เอ้ยสุดยอดสุดยอด <laughs> ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยชนะด้วยไอ้เหี้ย
อืมอืม
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้โหไม่มีภาพท้ายดูด้วย
อืม
ขอ replay เลยเงี้ย
เออ
<laughs> แม่งไม่มี
ไม่เป็นไร
replay ให้ดูด้วยไอ้เหี้ย
ขอขอวิดีโอด้วยขอวิดีโอด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดไป
เออ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
เดือดจัดอะ ไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตีเทพเขาโดนใครเก็บวะ รถคันนี้เอ็มมันเอะ
แม่งแอบไม่ยอมออก
รถคันนี้เอ็มมันลากมาตั้งไกลนะพี่
อืม